แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนสหวิทยาเขตหนองใหญ่ โดยมี นายประภัส กังวานพนิช ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยา ดอกเตอร์รัศมี ขิมขัน ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดอุตภเปา เป็นวิทยากรพี่เลี้ยง ให้คำปรึกษา แนะนำ พร้อมกับประเมินให้คะแนน ผู้เข้ารับการอบรม กลุ่ม พี สี่สิบห้า จำนวน ห้า ท่าน ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านคลองสิบแปด บริหารงานโดย ผอ.ปิยวัฒน์ อาสนาทิพย์ สอง โรงเรียนบ้านคลองตะเคียน บริหารงานโดย ผอ.อิทธิพล กลั่นดอกไม้ สาม โรงเรียนบ้านชากนา บริหารงานโดย ผอ.ศิริวรรณ กรุงเจริญ สี่ โรงเรียนบ้านห้างสูง บริหารงานโดย ผอ.ธราพงษ์ ผาสุข ห้า โรงเรียนบ้านหนองผักหนาม บริหารงานโดย ผอ.ภาวนาสังฆธรรม โรงเรียนสหวิทยาเขตหนองใหญ่ เป็นโรงเรียนที่มีบริบทสภาพแวดล้อม สภาพสังคม ความเป็นอยู่ของนักเรียน ชาติพันธุ์ ฐานะทางเศรษฐกิจที่คล้ายกัน นักเรียนส่วนใหญ่ย้ายถิ่นฐานมาจากที่อื่น ครอบครัวประกอบอาชีพรับจ้าง มีฐานะยากจน โรงเรียนแต่ละแห่งจึงได้วางระบบการพัฒนาโรงเรียนให้ประสบความสำเร็จ โดยการบูรณาการระบบการบริหารด้านการนำมาตรฐานการศึกษาชาติ มาตรฐานการประกันคุณภาพการศึกษา มาตรฐานการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตหนึ่ง มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ตลอดจนนโยบาย และจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้เกิดการพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียนสหวิทยาเขตหนองใหญ่ สู่ความเป็นเลิศ จึงได้มีการกำหนดกรอบและทิศทางการบริหาร และขับเคลื่อนให้โรงเรียนเกิดการพัฒนาต่อเนื่องอย่างมีคุณภาพ โดยการพัฒนารูปแบบการบริหารการจัดการศึกษาด้วยโมเดลของแต่ละโรงเรียน ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านคลองสิบแปด ท็อปส์โมเดล สอง โรงเรียนบ้านคลองตะเคียน โมเดล บี เค ที เค สาม โรงเรียนบ้านชากนา ชากนาดีโมเดล สี่ โรงเรียนบ้านห้างสูง ห้างสูงโมเดล ห้า โรงเรียนบ้านหนองผักหนาม คริสเดียโมเดล ซึ่งพัฒนารูปแบบการบริหาร โดยใช้ทฤษฎีการบริหาร โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management ที่กระจายอำนาจการจัดการศึกษา จากส่วนกลางไปยังโรงเรียนโดยตรง สอดคล้องตามหลักธรรมาภิบาล หก หลัก ได้แก่ หนึ่ง หลักคุณธรรม สอง หลักนิติธรรม สาม หลักความโปร่งใส สี่ หลักความมีส่วนร่วม ห้า หลักความรับผิดชอบ และ หก หลักความคุ้มค่า โดยกำหนดแนวในการดำเนินงานต่างๆ ให้มีคุณภาพและยั่งยืน ด้วยระบบบริหารคุณภาพ พี ดี ซี เอ เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล กิจกรรมที่โรงเรียนสหวิทยาเขตหนองใหญ่ใช้ในการขับเคลื่อน เพื่อตอบสนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เช่น การส่งเสริมการอ่านและการเขียนเพื่อความยั่งยืน จัดหาหนังสือและสื่อการอ่านที่หลากหลาย สร้างมุมอ่านที่น่าสนใจ และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอย่างสม่ำเสมอ และกิจกรรมทักษะอาชีพ มุ่งเสริมให้นักเรียนมีอาชีพระหว่างเรียน ลดภาระครอบครัว และมีวิชาติดตัว เพื่อประกอบอาชีพในอนาคต ปาล์มน้ำมันมากมี ประเพณีวิ่งควาย เรียงรายป่าเขา ลำเนาสวนยาง ท่ามกลางเกษตรกรรม เจ้าพ่อทองดำศักดิ์สิทธิ์